ขอขอบคุณนะครับ คุณชัยพัฒน์ที่โดเนทมาให้ผม 37 บาทจุด50 สตางค์นะครับ พร้อมกับพิมพ์ข้อความมาบอกว่า ต่อชีวิตกันไปทำไวๆล่ะ ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ คุณธนชิตที่โดเนทมาให้ผม 7 บาท ขอบคุณมากๆครับผม นายน้อยหยุน ว่าแต่ว่าท่านน่ะ มั่นใจไหมว่าจะสามารถรักษาอาการขององค์หญิงได้ นี่เจียหลง เจ้าน่ะฟังที่ข้าพูดอยู่หรือเปล่า ข้าก็บอกว่าสามารถรักษาได้ แต่ไม่ใช่ในครั้งเดียว อาจจะต้องใช้เวลาสัก 2-3 ครั้ง เพื่อจะรักษาอาการขององค์หญิง เจ้าน่ะต้องออกหน้าในเรื่องนี้ แล้วข้าน่ะจะเป็นผู้ช่วยเจ้า แต่ตัวเจ้าน่ะอย่าได้กังวลไป เมื่อถึงเวลารักษาจริง ข้าน่ะจะเป็นคนลงมือทำด้วยตัวของข้าเอง คือว่านายน้อยหยุน ข้าน่ะสามารถดูการรักษาด้วยการฝังเข็มทองคำของท่านได้หรือไม่ ข้าน่ะอยากจะเห็นวิธีรักษาในตำนานแบบนี้มานานแล้ว ตามใจเจ้าเลยเจียหลง แต่ว่าตัวเจ้าน่ะอย่าลืมแจ้งวิธีการรักษาให้จางชิงฝานฟังล่ะ มิเช่นนั้นแล้ว ถ้าอาการของนางกำเริบขึ้นมาอีกแล้วก็ มันจะสายเกินไป เอานี่เจียหลง สิ่งที่เขียนทั้งหมดในนี้ คือส่วนผสมสำคัญที่ใช้ในการรักษาอาการบาดเจ็บขององค์หญิง เจ้านะจงนำมันไปให้จางชิงฝานซะ สุดยอดมาก ข้าไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าข้านะจะสามารถได้เห็นเทคนิคในตำนานการฝังเข็มทองคำ ว่าแต่ว่านายน้อยหยุน ทำไมวัตถุดิบมันถึงมีมากมายขนาดนี้ล่ะ และก็สิ่งที่เขียนอยู่ในนี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นวัตถุดิบในการสร้างอาวุธใช่ไหมขอรับ ใช่แล้วแหละ นั่นนะคือวัตถุดิบในการสร้างอาวุธ ข้านะก็ใช้โอกาสนี้สั่งมันไปเลยก็แล้วกัน เอ๋ หลายกาด แม้ว่าการกระตุ้นจากการฝังเข็มทองคำนั้น จะใช้เพียงแค่เข็มทองคำ1กล่อง แต่ว่ามันก็ยังมีข้อจำกัดของความหนา ความยาว ความบริสุทธิ์ของเข็มอยู่ ดังนั้นเพื่อเป็นการดีที่สุด วัตถุดิบบางอย่างข้าเองก็ต้องหามันมาด้วยตัวเอง คือว่านายท่าน ข้าน่ะมีแค่170เหรียญทองเอง ขอความกรุณาท่านได้โปรดเมตตาข้าสักครั้งเถอะ เอ๋ นั่นมันแม่สาวหัวทอง เมื่อครั้งก่อนนี่ นี่ไม่ใช่ว่าข้าน่ะไม่อยากจะช่วยเจ้านะ แต่ว่าที่อื่นน่ะอย่างต่ำๆอันนี้มันก็ราคา300เหรียญเลย มันก็พอมีวิธีอยู่นะคนสวย ไม่ใช่ว่าข้านั้นไม่อยากจะช่วยเจ้า ชายผู้นี้คือผู้ฝึกเล่นแร่แปรธาตุขั้นกลาง ผมจะขอเรียกเขาว่าจันไลนะครับ <laughs> ว่าไงล่ะ แม่สาวน้อย เอ๊ะ <laughs> ไม่ต้องเอ๊ะหรอก หากว่าเจ้าน่ะยอมมาคุยกับข้า เป็นคนของข้า เราน่ะสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะ แม่สาวน้อย และหญิงคนนี้ทุกคนคงจะจำกันได้ เขาคือหมิงหวูนั่นเอง เฮ้ เจ้าน่ะ ฝันไปเถอะ เออนี่คนสวยอย่าเพิ่งไป แค่ 3 เดือน ข้านะจะให้เจ้ามาคบกับข้าเพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้น เฮ้เอ๊ะนิ่งนิ่ง ใช่แล้วแหละ เจ้าตัดสินใจถูกแล้ว เจ้ายังต้องการน้ำนี่เพื่อไปช่วยพี่ชายของเจ้าอยู่ใช่ไหมล่ะ <laughs> เจ้าคิดถูกแล้วแหละ ข้านะในอนาคตอีกไม่นานก็ต้องกลายเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุอยู่แล้ว เมื่อถึงเวลานั้นข้าก็ต้องไปแต่งงานกับเหล่าลูกสาวของขุนนาง เฮ้ข้าจะเล่นกับเจ้าเพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้นแหละ ไม่นานหรอก ว่ายังไงล่ะ หากว่าเจ้าตกลง น้ำในมือนี่ข้าก็จะมอบให้เจ้าไปแบบฟรีๆเลย ว่าแต่ว่ามือนั่นนะมันโดนไหมไอ้จันไร คือว่าข้าน่ะ ขอนำยานี่ไปให้พี่ชายก่อนได้ไหม แล้วหลังจากนี้ข้าน่ะจะรวบรวมเงินมาให้ท่านอย่างครบถ้วนแน่นอน <laughs> เอ๋เอายาไปก่อน แล้วค่อยมาจ่ายให้ข้าทีหลังอย่างนั้นเหรอ ถ้าทำแบบนั้นมันก็ทำได้ แต่ว่าข้าน่ะไม่อยากจะทำแบบนั้นนะสิ นี่คนสวย หากว่าเจ้ายังเห็นพี่ชายของเจ้ามีค่าอยู่แล้วก็ เจ้านะก็ยอมรับข้อเสนอของข้าแต่โดยดีเถอะ นี่คนสวย ข้าน่ะอุตส่าห์ให้ข้อเสนอดีๆแบบนี้กับเจ้า เจ้ายังจะกล้าปฏิเสธอีกเหรอ <laughs> ใกล้แล้ว จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว <coughs> ไอ้บ้าหน้าไหนวะ แม่งกล้าขัดขวางข้า เอ๊ะนี่ท่าน นี่ ไอ้จันไร แกน่ะเป็นใครกัน กล้าดียังไง มาแตะต้องผู้หญิงของข้า <laughs> เผื่อทุกคนจะจำหญิงคนนี้ไม่ได้นะครับ เขาคนนี้ หลี่หยุนเซียวนี่ เฮ้ย ผู้หญิงบ้าอะไรของแกวะ แกรู้ไหมว่าข้าน่ะเป็นใคร ดูสิ่งที่แกทำดิ นี่นะ มันแผลใหญ่นะโว้ย โอ้ยเจ็บ ว่าแต่ว่าแกนะ เป็นใครเหรอ ข้านะไม่เห็นรู้เลยจริงๆ น้อย แก เดี๋ยวข้าทำให้แกนะพูดไม่ออกเอง ข้านะคือผู้ฝึกเล่นแร่แปรธาตุขั้นกลาง แห่งสมาคมนักเล่นแร่แปรธาตุ อาจารย์ของข้าคือท่านปรมาจารย์เจียหลง ท่านผู้นั้นคือนักเล่นแร่แปรธาตุขั้นแรก ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้หรอก พี่ชายร่วมสาบานของข้านะคือหลงฮาว เขาเป็นบุตรชายคนโตของท่านหลงชิน ท่านหลงชินก็คือหนึ่งในผู้บัญชาการของราชองครักษ์ขององค์จักรพรรดิยังไงล่ะ ถ้าเจ้านั้นไม่ได้โง่ถึงขนาดฟังที่ข้าพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็ เจ้าก็จงรีบขอโทษข้ามาซะ แล้วก็เจ้าน่ะจ่ายให้ข้ามา100 เหรียญทองสำหรับอาการบาดเจ็บที่เจ้าทำให้กับข้า <laughs> บทตัวประกอบในเรื่องนี้นะมีบทพูดเยอะซะจริงนะ นี่ ข้าน่ะรู้จักเจียหลงกับผู้บัญชาการหลงชิน แต่ก็ไม่เคยได้ยินมาว่า เขาน่ะจะมีบุตรชายหรอกนะ แถมตัวข้าในตอนนี้นะยังมีเหรียญทองหลายร้อยเหรียญเลยละ <laughs> ดีดี ถ้าเจ้าอยากได้มากนะ เอา <laughs> ดี แต่ว่าข้านะ เอ๋อะไรของเจ้า ถ้าเจ้านั้นอยากได้มันมากนัก ก็หยิบมันขึ้นมาซะสิ บ้านะ แววตาแบบนี้ แม้แต่นักรบที่ผ่านการรบมาหลายครั้ง ก็ไม่มีแววตาที่โหดร้ายได้ถึงเพียงนี้เฮ้ยทำไมข้าถึงได้รู้สึกหวั่นๆถ้าข้าหยิบถุงเงินนี่ขึ้นมา มันคงจะฆ่าข้าแน่ เขาคนนี้ ตอนนั้นข้าต้องการเงินเป็นอย่างมากทำให้ข้านั้นต้องเข้าร่วมกับหลันเฟย เพื่อที่จะทำการไล่หลี่หยุนเซียวออกไปจากสถาบันแห่งนี้ แต่กลับกลายเป็นว่าหลันเฟยดันถูกชายคนนี้ทำให้เขาโดนไล่ออกไปเสียเอง หลังจากที่ข้าพบเขาในวันนั้น มาวันนี้ดูเหมือนว่าเขานั้น จะแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก เอ๋เอ๋ <laughs> พี่ฮาวพี่ฮาวช่วยข้าด้วยพี่ ไอ้นั่นมันรังแกข้า ไหน มันเป็นใครกันวะ ไอ้นั่นน่ะพี่มันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยดูตรงนั้นสิ ดูเหมือนว่าจะมีปัญหากันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเงียบๆไป พวกเราน่ะ เฝ้ามองดูการต่อสู้อย่างสนุกก็พอ นี่ข้าไม่รู้หรอกนะว่าแกน่ะเป็นใคร และข้านั้นก็ไม่ได้อยากจะรู้ด้วย ข้ามีทางเลือกให้เจ้าอยู่สองทางหนึ่งยอมคุกเข่าขอโทษน้องชายของข้า ทิ้งเงินและผู้หญิงนั่น เอาไว้ตรงนี้ซะ จากนั้นแกน่ะก็ไสหัวออกไป หรือว่าแกน่ะจะเลือกทางเลือกที่สอง กลายเป็นคนพิการและใช้ชีวิตต่ออยู่ในคุก ชายผู้นี้ผู้นำเหล่าทหารองครักษ์รุ่นใหม่ หลงห่าว เอาอย่าคิดนานล่ะ ข้าให้แกเลือกสามลมหายใจเท่านั้น <laughs> ไงล่ะแก ข้าบอกแกแล้วไงว่าพี่ชายของข้าน่ะคือหลงห่าว <laughs> กล้าดียังไงมาแตะต้องตัวของข้าวะ ไปไปรีบไสหัวออกไปซะ ที่หลิวเสี่ยวเขาจะหนีไปนั้น เปล่าเลย เขาพุ่งเข้าไป โจมตีใส่หน้าท้องของไอ้จันไรอย่างจัง <laughs> โอ้โหน้องจันเป็นอย่างไรบ้าง <laughs> พี่หลง จุดตันเทียนของข้าโดนทำลาย ไม่นะ ไม่ ตอนนี้ข้าน่ะกลายเป็นคนพิการไปแล้ว บ้าเอ้ย ไอเด็กเหลือขอกล้าดียังไงวะ มาทำร้ายน้องชายของข้า <laughs> ข้าเลือกตัวเลือกที่สองอะพอดีว่าข้าอยากจะเข้าไปนอนเล่นในคุกอยู่บ้าง เอ๊ะ ข้าไม่คิดเลยว่าหลี่หยุนเซียวเขาจะทำเช่นนี้ น้อยนะแก ปากดีแบบนี้ อย่าอยู่เลย บ้าเอ้ย ไอเด็กเวรนี่ มันบังอาจมาทำลายจุดตันเถียนของน้องชายของข้า ผู้ซึ่งที่ในอนาคตต้องมีอนาคตที่สดใสเป็นแน่ เฮ้ย ถ้าเป็นแบบนี้ อาจารย์เตียหลงไม่ปล่อยข้ากับครอบครัวของข้าเอาไว้แน่ ไปลงนรกซะแก เอ๊ะ นั่น อะไรกันเนี่ย <laughs> บ้า ไอ้บ้านี่ มัน ก็ไม่อยากจะพูดเยอะ ให้ภาพมันบรรยายเอาก็แล้วกัน นี่เขาใช้เพียงแค่2 นิ้วในการรับดาบอย่างนั้นน่ะเหรอ โอ้โหบ้า อะไรวะเนี่ย <laughs> อ้าว ไหนเจ้าบอกเป็นผู้นำของกลุ่มราชองครักษ์ขององค์จักรพรรดิยังไงล่ะ ฝีมือเจ้านะทำได้แค่นี้เองนั่นเหรอ น้อย ไอเด็กเวรนี่ มันแข็งแกร่งจริงๆ ไม่แปลกใจเลยทำไมว่ามันถึงได้ปากดีเช่นนี้ น้อยนะแก ยังไม่หมดแค่นี้หรอก ดาบฟ้าทมิฬจงเปิดออก แต่ดูเหมือนว่าหลี่หยุนเซียวนั้นจะหลบการโจมตีนั้นได้ เอ๊ะ นี่คือ ไม่ผิดแน่ สิ่งนี้นะคืออาวุธเร้นลับ เป็นอาวุธสุดพิเศษสำหรับผู้ที่อยู่ในอาณาจักรขั้นที่หนึ่ง เป็นอาวุธที่ไร้ขีดจำกัด มีพลังมากอย่างมหาศาล มีเพียงนักเล่นแร่แปรธาตุเท่านั้นที่สามารถปรับแต่งอาวุธนี้ได้ <laughs> เป็นไงล่ะแก ดาบฟ้าทมิฬของข้าเล่มนี้นะทำมาจากเหล็กเย็นจากใต้ก้นทะเลลึก โดยท่านปรมาจารย์เหลียงเวียนยู่ ท่านปรมาจารย์นักเล่นแร่แปรธาตุขั้นที่สองไงล่ะ <laughs> รู้บ้างไหมว่าแกน่ะเป็นคนที่สามที่ได้เห็นดาบเล่มนี้ของข้า หือตอนนี้แม่งมีปลดปล่อยดาบฟันวิญญาณด้วยเว้ย นี่มันสุดยอดการรวมเรื่องของเรื่องต่างๆนี่หว่า ถือว่าแกน่ะโชคดีแค่ไหนแล้ว ที่ได้ตายด้วยดาบฟ้าทมิฬเล่มนี้ของข้า เฮ้ย ยืนฟังแกโม้มาตั้งนาน นึกว่าจะมีอะไรดี ที่แท้ก็แค่อาวุธเร้นลับ ระดับแรก เสียงเคงชะมัดเลยว่ะ ก็อย่างว่านะ เศษขยะก็ต้องคู่ควรกับเศษขยะ